สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Smash Legends เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมกลับมาทำคลิปพร้อมกับตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Black Wolf เลย Black Wolf เนี่ยผมขอตั้งชื่อว่ามันเป็นหมาป่าอมตะเลยนะครับ เพราะว่า skill ของมันเนี่ย skill ulti ของมันอะถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนเนี่ย เราแทบจะไม่ตายเลยนะ แต่ว่า <laughs> มันก็มีข้อแม้นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าโหมดทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดู เอ่อ นี่ก่อนแล้วกันครับ skill ต่างๆของ Black Wolf ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าโจมตีธรรมดานะครับ กรงเล็บดุร้ายนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีนะครับ ด้วยกรงเล็บสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็พุ่งตัวระยะสั้นๆด้วย ส่วน skill เนี่ยจะเป็นการฟาดฟันนะครับ skill เนี้ยค่อนข้างจะดีเลยนะ เวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูเนี่ย นอกจาก damage จะสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วเนี่ย ยังทำให้ศัตรูนะครับ เดินช้าเป็นเวลา สาม วิด้วย แล้วก็ skill ulti ที่ผมบอกครับ กัดขย้ำศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หน่วยนะครับ ฟื้นฟู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ผมจะบอกว่าอันนี้มันน่าจะแปลผิดแหละ จริงๆอ่ะ ก็คือว่า ถ้าเราโจมตีโดนศัตรูนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยตาย หรือว่าศัตรูโดน smash ออกนอกสนามเนี่ยปุ๊บเนี่ย เราจะได้เลือดเด้ง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หน่วยนะครับ สำหรับ skill ulti โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกัน เริ่มจากท่าโจมตีธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการ dash ไปข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับ เป็นระยะสั้นๆนะ แล้วก็ต่อ combo ยาวๆเลยแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าอยู่กลางอากาศนะครับ ก็จะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกันนะ แต่ว่าจะไม่มีการต่อ combo นะครับ จะเป็นการโจมตีแค่ครั้งเดียวนะครับ ฮิตเดียวนะ ชึบ แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ เป็น skill นะครับ ถ้าเกิดกดใช้ปุ๊บเนี่ย จะเป็นการตวัดกรงเล็บนะ เป็นแนวนอน ชึบ จะเห็นว่าศัตรูเนี่ยจะติดสถานะเดินช้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นวง วงกลมๆอ่ะ สีน้ำตาลบนใต้เท้าศัตรูนะครับ จะพูดยังไงดีวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้กลางอากาศเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการตวัดแนวตั้งลงมานะครับ แบบนี้ครับ ชึบ ส่วน skill ulti เนี่ย ผมจะลองใช้ท่า ulti นะครับ กัดไอหุ่นยนต์ตัวนี้ครับให้ตกสนามดูครับ เดี๋ยวดูว่าเลือดผมเด้งเท่าไหร่นะ ชึบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ถึงบอกนะว่ามันแบบยังโหดนะครับ skill นี้ ชึบ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงเนี่ย ผมขอแนะนำ combo ของ Black Wolf ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ combo ของ Black Wolf ที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็งับจบนะครับ ก็จะเป็นการตีธรรมดาไปสี่ฮิตนะครับ แล้วก็ต่อด้วยท่า ulti นะครับ ขออ่า เดี๋ยวให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ ต้องห้ามเกินสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูว่าเพราะอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราตีไปห้าครั้งเนี่ย เราจะกัดไม่ได้นะครับ แบบนี้ หนึ่ง อ่า เนี่ยนะครับ พอมันจบ combo ปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่เราต้องการตีเนี่ยมันจะกัดไม่ได้นะครับ มันจะกัดไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับ มันจะกัดไม่ถึง เพราะฉะนั้นได้แค่สี่ฮิตนะครับ แล้วก็จบในท่ากัด โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นในโหมดของดวลดูบ้างละกัน อ่าเจอไคเซอร์นะครับ ดูซิว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะ ไคเซอร์เนี่ยค่อนข้างจะอึดและถึกมากนะครับ รวมถึงท่าตีเนี่ยก็โคตรจะโกง เต็มหน้าผมก่อนเลยเหรอวะ อ่ามา โอ้ย อืม คนนี้เขาเป็นสายรอ cooldown นะครับ เขาไม่เข้ามานะครับจนกว่า cooldown จะเต็มนะ ผมดูท่าเขาแล้วเนี่ย งั้นก็โดนไปดี งับไปอีกครับ เรียบร้อยครับ เลือดเด้งด้วย หนึ่งศูนย์ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเวรกรรมไม่ถึง พุ่งก่อนได้เปรียบครับ กัดเลย เอ้า กดอันติตกเหว โอ้โหเขาเรียกว่ารู้หลักหมดแล้ว รู้หลักหมดแล้ว นี่ตะปบหน้า จบด้วยงับ ตะปบครับเรียบร้อยครับ สามศูนย์เลยตัวนี้ อ่าจะสโนว์นะครับรอบนี้ สโนว์เนี่ยแผ่นเนี่ยโคตรเก่งเลย มันเก่งจริงนะ แล้วก็ตีแรงด้วยนะ บวกกับตีไกลด้วยนะ แต่มันจะเก่งเท่าหมาป่าผมหรือเปล่า นี่อีกเรื่องนึงนะ โอ้โห โอ้โห พุ่งไปเจอดาบ เฮ้ย พุ่งผิด <laughs> หนึ่งศูนย์ครับ โอ้ย นิ้วโป้งบัง <laughs> งับไปดิ พุ่งใส่ไปอีก ตะปบครับ กัด อืม สองศูนย์แล้ว
All my might for victory.
นี่กรงเล็บตะปบไปครับ เดินช้าเหรอ สโนว์ โอ้โห เวนเอ้ย หันหลังไม่ทัน พุ่งสวนครับ พุ่งสวนเลย ชึบ โอ้ย กดกัดไม่ทัน เอ้า กดกัดผิดทางอีก โอ้โห ทำไมกดไม่ติดอะไรเลยเนี่ย สองหนึ่งเลย อื้อหือ อื้อหือเอ้ยทำไมกระตุกขนาดนี้ อะไรวะเนี่ย
I'll rip you apart.
เฮ้ยอื้อหือ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผม อะไรของผม <laughs> เรียบร้อยครับโหนึกว่าจะจับไม่ทันแล้วเนี่ย
Hungry for more battle.
โอ้โหนี่เขาแค่เลเวลสี่นะเนี่ยเล่นผมซะลำบากขนาดนี้ ถึงบอกว่าสโนว์แผ่นนี้มันเก่งจริงๆครับ อ่า เจอมาสเตอร์แคทนะครับแถมแข็งแกร่งกว่าผมอีกนะเนี่ยคือระดับเขาสูงกว่าผมนะ ผมจะชนะเขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมาเลยอย่างนี้ผิวเลยเจอมาสเตอร์แคทโดดอย่างนี้ อืม เรียบร้อยนะครับ จริงๆมาสเตอร์แคทมีช่องโหว่นะสังเกตผมเล่นดีๆนะครับมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราสามารถเข้าทำได้นะแบบง่ายๆเลยด้วย เนี่ยครับจังหวะนี้แหละ โอ้โหเต็มหน้า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกอืม อืมเอาดิเอาดิ โดดเก่งจริงเลยโดดเก่งโอ้โหสวนไปเจออันติพอดีหนึ่งเท่าแล้วครับ โอ้ยเวรกรรม เอาไม่โดนอีก อืม สองหนึ่งครับรอบนี้ไม่เสียเลือดเลย มาดิมาดิผมจะล่อให้เขากระโดด โดนอีก กระโดดเก่งนะใช่ไหม โอ้โหเต็มหลัง โอ้โหเต็มหน้าอีก อืมพุ่งสวนครับ โอ้โห อ่าไม่เก็บไม่เก็บใช่ไหมล่ะเรียบร้อยครับสามหนึ่ง ว้าว เจอเลสนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เหมือนจะเป็นบอทนะ
I'll rip you apart.
อืมผมว่าน่าจะเป็นบอทอะตัวเนี้ย
Pieces.
งั้นผมจะรีบจบมันเร็วๆแล้วกันนะครับ
Take a bite. Smell blood. I'll rip you apart. Pieces.
ชึบ โอ้โหเป็นบอทมันก็พิวเว้ย
Pieces. You won't get away. I'll rip you apart.
โอ้โหอย่าพิวมากสิครับคุณบอท
Pieces. Delicious. Hate yourself.
โอ้ย โอ้โห <laughs> ยังโดนบอทตีตายอีกอะ
You're in for a surprise.
Let me take a bite.
หรือว่าไม่ใช่บอทวะเขาหายตัวเดินแบบนี้ด้วย
More battle.
<laughs> แต่ผมว่าน่าจะเป็นบอทครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยโหดไปแล้วล่ะ อ่าระดับขึ้นไปที่สิบสามแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเล่น แบล็ควูฟ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ในโหมดดวล ถ้าเกิดใครอยากเห็นผมเอา แบล็ควูฟ เนี่ยไปเล่นในโหมดอื่นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วน แบล็ควูฟ เนี่ยน่าจะหามาเป็นเจ้าของหรือเปล่า หรือว่าน่าหามาใช้งานหรือเปล่าเนี่ยผมก็บอกเลยว่า อืมตัวละครทุกตัวนะครับ หลังจากที่มันอัพ patch ปุ๊บเนี่ย แล้วเราปลดล็อกมาได้เลยเนี่ย มันจะเก่งอยู่ได้ประมาณสัก ครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนอ่ะ <laughs> เหมือนนูอิอ่ะนูอิตอน patch ก่อนหน้านี้นะหูโคตรเก่งเก่งแบบ โอ พี มากนะครับ แล้วพอกลางเดือนปุ๊บมันก็ nerf นูอิลงนะครับทำให้นูอิเนี่ยโคตรง่อยนะตอนนี้ <laughs> เล่นยากมาก เออส่วนแบล็ควูฟเนี่ยผมก็มองว่า มันก็ไม่ได้ถือว่า โอ พี มากนะ มันก็กลางๆนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ากลางเดือนเนี่ยจะโดน nerf หรือเปล่านะ ก็ต้องมาลองดูทางผู้พัฒนานะครับ ว่าเขาจะ nerf มาลงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างโหดนะ แต่ก็ไม่ได้ โอ พี เท่านูอินะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ